กด Push Button Forward มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop กด Push Button Forward มอเตอร์ทำงาน เมื่อมีวัตถุหรืออุปกรณ์นะครับ มาแตะลิมิตสวิตช์ Forward มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน กด Push Button Reverse มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop กด Push Button Reverse มอเตอร์ทำงาน เมื่อมีวัตถุหรืออุปกรณ์นะครับ มาแตะลิมิตสวิตช์ Reverse มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน
สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเขียนวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ สาม เฟส หยุดการทำงานของมอเตอร์ด้วยลิมิตสวิตช์หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลองมาดูวงจรกันเลยนะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นสายลาย ส่วนข้างล่างนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral สายลายนะครับออกจาก main breaker นะครับก็จะมาเข้าฟิวส์ จุดนี้นะครับก็จะเป็นฟิวส์ ออกจากฟิวส์นะครับก็จะมาเข้า overload จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี นะครับของ Overload หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก ออกจาก Overload นะครับจะมาเข้า Push Button Stop ก็จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ ออกจาก Push Button Stop นะครับก็จะมาเข้า Push Button Forward ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ตัวนี้ก็คือ Start Forward นะครับ ออกจาก Push Button Forward นะครับก็จะมาเข้า หน้า Contact ของ Magnetic นะครับตัวที่สองนะครับแถวนี้นะครับจะเป็น Magnetic แถวที่หนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Magnetic ตัวที่สองนะครับก็คือหน้า Contact ของ Magnetic Reverse นะครับ จุดนี้นะครับ จะเป็นหน้า Contact ของ Magnetic Reverse หรือ Magnetic ตัวที่สองนั่นเองนะครับเราจะใช้หน้า Contact เอ็น ซี นะครับ จะใช้หมายเลขยี่สิบสองและหมายเลขยี่สิบเอ็ด จุดนี้นะครับ Magnetic ตัวที่สอง ออกจากหน้า contact ของ magnetic ตัวที่สองนะครับ ก็จะมาเข้า ลิมิตสวิตช์ ลิมิตสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้หน้า contact เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ limit ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น limit ตัว stop นะครับ ก็คือ limit stop forward นะครับ ออกจาก ลิมิตสวิตช์นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง แล้วก็จะออกที่ เอ สอง นะครับ เอ สอง จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ magnetic นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า contact ของ magnetic นะครับ มาคร่อม push button forward นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เราจะใช้หน้า contact เอ็น โอ นะครับ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ ก็จะมาคร่อม push button forward นะครับ หมายเลข สิบสาม นะครับ ก็จะมาเข้าบน push button forward ส่วนหมายเลข สิบสี่ นะครับ ของหน้า contact ของ magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง push button forward นะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้า contact ของ magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุด push button forward นะครับ ทีนี้ชุด reverse นะครับ เราก็จะเอาจาก push button stop นะครับ มาเข้า push button reverse นะครับ เราจะเอาจากจุดนี้นะครับ ก็คือระหว่าง push button stop และ push button forward นะครับ หรือจะเอาจากหมายเลข สิบสาม นะครับ หน้า contact ของ magnetic ก็ได้นะครับ จะมาเข้า push button reverse นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น push button reverse นะครับ หน้า contact เอ็น โอ นะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลข สิบสาม นะครับ จุดนี้นะครับ push button reverse
แบบนี้นะครับ ออกจาก Push Button Reverse นะครับ ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Magnetic ตัวที่สอง Magnetic ตัวที่หนึ่ง สอง สองจุดนี้นะครับ ก็คือจะต่อ Interlock กันนะครับ ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี นะครับ หมายเลข ยี่สิบสอง และหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เข้า ยี่สิบสอง ออก ยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ ออกจากหน้า Contact ของ Magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมาเข้า ลิมิตสวิตช์ นะครับ ลิมิตสวิตช์ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ลิมิตสวิตช์ Stop Reverse นะครับ ก็จะมาเข้า ลิมิตสวิตช์ นะครับ ก็จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ ออกจาก ลิมิตสวิตช์ Reverse นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic ตัวที่สองนะครับ ก็จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะออกที่ เอ สอง เอ สอง จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ เอ สอง ของ Magnetic ตัวที่สอง ก็จะมาต่อถึงกับ Magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Magnetic ตัวที่สอง หรือ Magnetic อ่า Reverse นั่นเองนะครับ จะให้ Magnetic นะครับ Reverse นะครับ ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ มาคร่อม Push Button Reverse นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เราก็จะใช้หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ ก็จะมาคร่อม Push Button Reverse หมายเลข สิบสาม นะครับ ก็จะมาเข้าบน Push Button นะครับ ส่วนหมายเลข สิบสี่ ของหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Reverse จุดนี้นะครับ ก็จะเป็น Magnetic ตัวที่สอง ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานกันเลยนะครับ กด Push Button Forward มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop กด Push Button Forward มอเตอร์ทำงาน เมื่อมีวัตถุหรืออุปกรณ์นะครับ มาแตะลิมิตสวิตช์ forward มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน กด Push Button Reverse มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop กด Push Button Reverse มอเตอร์ทำงาน เมื่อมีวัตถุหรืออุปกรณ์นะครับ มาแตะลิมิตสวิตช์ reverse มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ จุดนี้นะครับ หน้า contact ของ magnetic ตัวที่ สอง และ magnetic ตัวที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือการต่อ interlock กันนะครับ หน้า contact ของ magnetic ตัวที่ หนึ่ง มาคร่อม Push Button Forward ก็คือการต่อค้างสถานะการทำงานของ magnetic ตัวที่ หนึ่ง นั่นเอง หน้า contact ของ magnetic ตัวที่ สอง นะครับ มาคร่อม Push Button Reverse ค้างสถานะการทำงานของ magnetic ตัวที่ สอง นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ